สวัสดีค่ะนี่คือ
สวัสดีครับ
Hello Office Podcast ที่จะมาเติมไฟให้คนออฟฟิศ
บอกเล่าเรื่องงานเมาส์มอย เรื่องเล่นกับผมบูมตอกบัตร
และ ซี โอ ที Hello ทุกคน
ฮัลโหลทุกคน
กลับมาอีกแล้วกับรายการ Hello Office เย้ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่น่าตื่นเต้น
อืม ยังไงครับ
เราจะมาพูดถึงอาชีพอาชีพหนึ่งที่เรากับบุ๊กก็เคยได้แบบผ่านกันมาบ้างอะไรอย่างนี้อ่ะอาชีพนั้นก็คือผู้รับเหมาตกแต่งภายใน
อืม อ่า
อ่าพวกเราสองคนใช้ไง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาล้วงแคะแกะเกาทุกมุมทุกประเด็นที่น่าสนใจ
อ่า
ตอนนี้เราอยู่กับพี่นัทจาก
Fast Up and Design ครับ
เย
อ่า
้
เป็นเกียรติมากครับเบื้องต้นอยากให้พี่นัทแนะนำตัวนิดนึงว่าเป็นใครครับ
ใช่
เป็นใคร background เป็นไงทำอะไรอยู่ แล้วก็เป็นไงมาไงถึงเป็นผู้รับเหมาถึงปัจจุบันได้
อ่าผมชื่อนัทนะครับภูริวัฒน์ธรรมอัครวิทย์ก็เป็นเจ้าของบริษัท Fast Up and Design ครับเราทำรับเหมาตกแต่งภายในก็คือธุรกิจและการค้าเราไม่ได้ทำบ้านไม่ได้ทำบูธแต่ถ้าสมมุติว่าจะตกแต่งร้านตกแต่งออฟฟิศตกแต่งโชว์รูมตกแต่งคลินิกความงามร้านอาหารคาเฟ่อันเนี้ยเราเป็นผู้ชำนาญครับอืม
อืม อ๋อ
อืมดูเฉพาะทางขึ้นไปอีก
นะครับ
แล้วทำไมพี่นัทถึงสนใจเป็นในด้านของฝั่ง interior ล่ะคะ
จริงๆแล้วพี่ก็จบ Product Design ออกแบบผลิตภัณฑ์ก็เรียนดีไซน์มาสมัยนั้นก็หางานทำแต่บังเอิญ
อืม
Product Design เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ต้องบอกว่าประเทศไทยไม่ค่อยยอมรับเนื่องจากว่าสมมุติเราออกแบบผลิตภัณฑ์มาชิ้นหนึ่งเนี่ย Product Design เนี่ยมันคือการออกแบบผลิตภัณฑ์ Consumer Product ที่เป็นแบบขายวงกว้างคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เดินทางหาปุ๊บมันก็มาตอบโจทย์ตรงที่แบบได้งานในส่วนออกแบบ kiosk ป้ายไฟอะไรพวกเนี้ยเราก็เลยได้ทำงานบริษัทอยู่ประมาณสักหกเดือนแล้วก็หลังจากนั้นก็มาทำเป็นกิจการของตัวเองครับ
ก็คือเริ่มต้นเป็นผู้รับเหมาตกแต่งภายในเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วขั้นตอนการเป็นผู้รับเหมาเนี่ยเราต้องทำยังไงถึงได้ชื่อว่าเป็นผู้รับเหมาแล้วครับ
จริงๆผู้รับเหมานี่เป็นง่ายมากง่ายจนแบบคนถือตลับเมตรอันนึงเดินไปก็บอกว่าเป็นผู้รับเหมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่
อืม
skill มันต้องฝึกฝนตัวพี่เองก็ต้องบอกว่ายาวนานมากเพราะเราอยากรู้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันคืออะไรจริงๆแล้วเราเดินทางมาบอกช่างเลยช่างทำงี้งี้งั้นจบง่ายมากแต่พี่เนี่ยฝึกด้วยการลงไปลงมือทำกับช่างเราก็จ้างช่างเป็นหัวหน้าช่างนู่นนี่นั่นทีมนึงแล้วเราก็ไปเป็นช่างด้วยแต่ตัวพี่เองเนี่ยก็เริ่มจากเราไม่มีต้นทุนตัวเปล่าเล่าเปลือยได้โอกาสมาเราก็ทำเราก็สู้ไปไม่รู้ผิดพลาดโดนโกงโดน reject งานงานออกมาไม่ดีมันเกิดขึ้นมากับประสบการณ์ล้วนๆ
ก็ดีนะครับจริงๆพอเราได้จับเรื่องอะไรตั้งแต่เล็กๆแล้วมันก็จะทำให้เราเข้าใจในมุมลึกๆมากขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วย
อ่าใช่
แล้วพอทราบไหมครับทำไมเขาเรียกว่าผู้รับเหมาทำไมไม่เรียกว่านักก่อสร้างหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะที่เป็นผู้รับเหมาเนี่ยเพราะว่าทำทุกอย่างถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ผู้รับเหมาคือช่างก็จะมีช่างปูนช่างไฟช่างเฟอร์ช่างฝ้าช่างสี
อืม
ช่างกระจกช่างอลูมิเนียมพวกนี้เป็นช่างหมดอันนี้เรียกช่างแต่คนที่ทำทั้งหมดเอาพวกเนี้ยมารวมกันก็เลยกลายเป็นผู้รับเหมา
อ่า
อ๋อคือเหมา
เหมาเหมาเดี๋ยวผมรับเหมาเองทำให้ได้ทุกช่าง
อ๋อ อ่า
เอ่อพี่นัทคะแล้วอย่างพี่นัทเนี่ยที่ทำอาชีพผู้รับเหมามาถึงสิบห้าปีหนูก็เลยอยากรู้ว่าอะไรคือบททดสอบหลักๆของคนที่จะเป็นอาชีพนี้ค่ะ
บททดสอบหลักๆเนี่ยมีสองเรื่องเรื่องแรกสุดคือเรื่องเงินนี่คือกำดักของผู้รับเหมาผู้รับเหมาตายน้ำตื้นด้วยเรื่องนี้เนื่องจากผู้รับเหมาเนี่ยคุยงานเสร็จเอา skill เข้าไปคุยปุ๊บได้เงินก่อนผู้รับเหมาส่วนใหญ่คิดว่าเนี่ยเป็นเงินของเขาซึ่งไม่ใช่ถูกไหมเป็นเงินที่เราต้องมาทำงานกำไรเนี่ยไปอยู่ข้างหลังหรือกำไรอยู่ในนี้เราก็ต้องมาหักกำไรของเราแล้วแต่ว่ากันไปแต่แบบมันไม่ใช่เงินของเราแต่ส่วนมากผู้รับเหมาพอได้รับเงินมาปุ๊บซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นเฮ้ยร้านหนึ่งไปกินไปเที่ยวไปกินเหล้าไปใช้เงินก่อนไม่ได้ไปบริหารงานก่อนไม่ได้บริหารเงินก่อนมันก็เลยเกิดข้อที่สองผู้รับเหมาส่วนใหญ่โกง
อืม
ผู้รับเหมาส่วนใหญ่ทิ้งงาน
อืม
อืม
ผู้รับเหมาส่วนใหญ่ทำงานเลท
อืม
อืม
ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นแม่งเกิดขึ้นจากสิ่งแรกพอเงินไม่พอไม่มีทางจ่ายลูกน้องได้ของก็เข้าไม่ได้งานมันก็เลยช้าพอช้าไปไม่ถึงไหนก็ทิ้งงานก็หนีเลยก็โกงเลยหรือคนที่มีความรับผิดชอบหน่อยก็วิ่งไปขายงานใหม่เอางานใหม่มาโปะงานเก่าแล้วไอ้งานใหม่ก็อ้าวติดแต่มันจะถึงจุดสิ้นสุดในวันที่เขาหางานไม่ได้
อืม
อืม
มันก็จะถึงวันที่เขาต้องโกง
นี่ต้องพูดตรงๆเลยว่าจริงๆวงการเนี่ยเข้าง่าย
เข้าง่าย
ออกง่ายด้วย
ออกง่ายมาก
แต่อยู่ให้คงกระพันเนี่ยไม่ง่าย
ไม่ง่ายเลยสิ่งที่ผู้รับเหมาควรมีอย่างแรกสุดในอาชีพเลยคือความรับผิดชอบแล้วก็ถ้าบริหารการเงินดีอาชีพรับเหมาเนี่ยจะเป็นอาชีพที่สามารถสร้างเงินให้ได้มหาศาล
แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงว่าผู้รับเหมาคนเนี้ยมันโอเคหรือคนนี้ไม่โอเค
อืมเราไม่รู้หรอกว่าดีไม่ดีแต่ต้องสังเกตต้องใช้อาการสังเกตเอาต้องใช้ feeling เหมือนกันนิดนึงว่าเขารู้เรื่องนี้จริงหรือเปล่าแต่สิ่งที่มันยากก็คือเราไม่รู้ที่เขาพูดมาแม่งจริงหรือเปล่าสิ่งที่สำคัญก็คือหนึ่งดูผลงานสองตาม feedback ตอนนี้โลกมันง่ายดายก็คือเขาก็ต้องมีการโพสต์งานเอ่อออนไลน์การโชว์ผลงานอะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นทดสอบอันหนึ่ง
พี่นัทคะถ้าสมมติว่าเราเจอผู้รับเหมาสองเจ้าเจ้าหนึ่งแพงมากเลยอ่ะกับอีกเจ้าหนึ่งถูกมากเลยทีนี้สำหรับการรับเหมาอะค่ะยิ่งแพงแปลว่ายิ่งดีหรือเปล่าคะหรือว่าไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่ถึงก็เกี่ยวกันก็คือแพงอาจจะไม่ดีก็ได้แต่ถูกเนี่ยรับประกันได้เลยว่าไม่ดีแน่นอน
อ่า
อืมมันจะมีเกณฑ์มาตรฐานวิธีการดูราคาของผู้รับเหมาประมาณตารางเมตรละเท่าไหร่เท่านู้นเท่านี้ปุ๊บมันก็ต้องไม่เห็นกับของถูกและควรจะถามถึงงานที่ผ่านมาของเขาให้มากที่สุด
อืม อืม
โดยปกติแล้วอาชีพเนี้ยมันเป็นอาชีพปากต่อปากอยู่แล้วเออลูกค้าก็จะเป็นคนไปบอกต่ออยู่แล้วฉะนั้นเราก็อาจจะมั่นใจได้ระดับหนึ่งจากการที่มีคนบอกต่อมา
โอเค
คุณนัท Fast Up เนี่ยครับสิบกว่าสิบห้าปีแล้วอะไรคือสิ่งที่ภูมิใจที่สุดที่เราเลือกที่จะทำงานเป็นผู้รับเหมา
ก็ความภูมิใจเนี่ยคือถ้าใช้ Fast Up จะลบคำว่าผู้รับเหมาทิ้งไปจากหัวทุกคน Fast Up ทำงานเร็วเราเสร็จก่อนเวลาเสมอนี่คือหัวใจหลักของสิ่งที่เราเป็นเลยสองระบบการเงินของเราชัดเจนลูกค้าจ่ายมาเท่าไหร่งานเราถึงเท่าไหนเราเปรียบเทียบให้ดูแบบชัดเจนเลยว่าเฮ้ยเงินที่เสียไปทั้งหมดเนี่ยเป็นปริมาณเท่าไหร่ในงานนี้ทุกคนเห็นหน้างานนี้ทันทีแล้วด้วยความที่เราเสร็จก่อน schedule รับประกันได้เลยก็นี่มันเร็วกว่าความโกงมันไม่มีแน่นอน
แล้วเท่าที่ฟังมาก็คือเหมือน Fast Up ก็แบบว่าดีงานเร็วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะทีนี้เลยอยากรู้ว่าตอนไหนหรือช่วงเวลาไหนที่พี่นัทรู้สึกว่าอันเนี้ยแย่สุดแหละแล้วก็พี่นัทผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
ที่แย่สุดแต่เป็นช่วงที่ดีที่สุดก็คือผมหยุดทำรับเหมาไปประมาณสามปีเราเคยทำรับเหมาแล้วก็มีลูกน้องเยอะเอ่อประมาณสักสามสิบคนมีโกดังสามที่ผลิตงานไม้ที่นึงผลิตสีที่นึงโกดังเก็บของขนาดใหญ่ที่นึงเพื่อจะเก็บงานของลูกค้าแล้วก็ไปติดตั้งให้ลูกค้าอะไรเงี้ยแล้วพอเมื่อเริ่มเข้ามาปฏิวงปฏิวัติอะไรเงี้ยทุกอย่างก็ดีขึ้น
อืมอืม ตุนเดี๋ยวตุนไปเซ็นเซอร์เอง
ก็เราก็ไม่มีงานงานน้อยด้วยความที่แบบลูกน้องเยอะเราก็เลยแบบไม่ไหวจนสุดท้ายเราก็แบบเลิกดีกว่ามันแบกค่าใช้จ่ายแรงงานไม่ไหวแล้วเราก็เลยยกเครื่องมือให้ลูกน้องเลิกเช่าสองโรงงานเหลือโรงงานเดียวซึ่งพอจบไปตอนนั้นเนี่ยตอนนี้ก็กลายเป็นความดีของที่ตอนนั้นเลิกไปกลายเป็นว่าเรารู้และเรามีสิทธิ์เจอวิกฤตได้เสมอ
อืม
อืม
ถ้าวิกฤตแล้วเรามีภาระค่าใช้จ่ายที่เยอะเนี่ยเราก็จะหนัก
อืม
เราก็จะเหนื่อยเราก็จะแบบโอ้โหต้องหาเงินแต่ละบาทนี่แบบโอ้โหยากมากอืมวิกฤตคราวนี้เราก็เจอวิกฤตอีกถูกไหมงานไม่มีโควิดเกิดขึ้นแต่ตอนนี้เรารอดเพราะ
อืม
อืม
เราลีน
อ่
อ่า
อ่
า
คือออกกำลังกายบ่อย
า ใช่ไอ้
ไอ้เขาช่วยอ๋อ ยังไงครับลีนลีนไงครับพี่นัท
ก็ที่เราลีนเนี่ยเพราะว่าเราใช้การบริหารงานจากส่วนกลางเราลดขนาดของโรงงานลง scale up คนให้น้อยลง
อืม
ในการทำเรารับผิดชอบงานที่สำคัญสำคัญของทั้งงานเนี่ยอยู่สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราใช้ช่างใช้ลูกน้องใช้กลุ่มซัพพลายเออร์ที่แบบเรารู้ใจกันมานานในการทำประเภทนี้รวมถึงเราก็ไม่ได้บอกแค่ตัวเราเองเราไปสอนให้ลูกน้องซัพพลายเออร์ทำแบบนี้ด้วย
อืม อ่า
อ่ายิ่งตอนนี้มันต้อง collaborate นี่เป็นเรื่องสำคัญการไปรวมตัวกับคนนู้นคนนี้คนนั้นจอยกันจอยกันมันดีกว่าแล้วเราใช้เรื่องของการบริหารเวลาเรื่องของการบริหารกลุ่มเรื่องของการดีไซน์นอกจากดีไซน์สวยงามแล้วเนี่ยมันมีการดีไซน์การติดตั้งด้วย
แล้วตรงดีไซน์เรื่องการทำและการติดตั้งนี่ต่างกันยังไงครับ
มันต่างกันตรงที่ถ้าดีไซน์สวยนี่คือนี่ท่านหน้าที่ดีไซเนอร์เนาะแต่ถ้าดีไซน์เรื่องการผลิตและการติดตั้งเนี่ยมันคือการมองเห็นภาพรวมและมองเห็นพื้นที่ทั้งหมดว่าใครจะสัมพันธ์กับใครบ้าง
อืม อ่า
อันเนี้ยมันทำให้การวางแผนการดีไซน์ของการทำตู้เนี่ยไปถึงหน้างานแล้วไม่ถูกตัดไม่ถูกทำลายไม่ถูกแก้ไขเพราะว่า เราคิดไว้หมดแล้วว่าตู้นี้ต้องชนตู้นี้ต้องประกอบตู้นี้ช่างนี้เข้าตรงนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนี่เลยเป็นการ design schedule work แล้วก็ดีไซน์การผลิต
เออฟังแล้วอินจริงๆนะบูมคือแบบเราว่าวิธีการคิดแบบเนี้ยมันเอาไปประยุกต์ใช้กับได้หลายๆอาชีพจริงอันนี้ขอถามแทนผู้ฟังทางบ้านนะคะว่าเนี่ยวิธีตรวจรับงานในมุมมองของผู้รับเหมาอย่างพี่นัทเนี่ยมันควรจะรู้อะไรบ้างคะในการตรวจรับงาน
เข้ากัน หลายๆอาชีพ
ในการตรวจรับงานคือสมมุติว่าเราเป็น owner เนาะจริงๆมันเป็นความพอใจของแต่ละคนเนาะบางคนก็ตรวจน้อยพอใช้ฟังก์ชันบางคนก็ตรวจมากเพื่อคลายความกังวลสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจุดรับน้ำหนักต่างๆสมมุติมีโต๊ะก็เอารองเท้าลองดูว่ามันเป็นยังไงจุดที่มันมีความเสี่ยงบานตรงบานตู้ทดลองให้เขาทำจนกว่าเราจะรู้สึกพอใจเนาะ
เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ผู้รับเหมาที่มากกว่า สิบห้า ปีแล้ว ทีนี้เรามาถามกันบ้างว่าการที่เราเป็นผู้รับเหมาเนี่ยบรรยากาศการทำงานจะเป็นยังไงครับ
ครับ โอ้โห บรรยากาศการทำงานของผู้รับเหมานะโคตรโหดเออบรรยากาศในการทำงานที่เจอกับช่างเนี่ยมันจะเกิดความ aggression ความโมโหการใช้อารมณ์ใช้เหตุผลเข้ามาแล้วก็แบบดุด่าว่ากล่าวกันแบบอย่างรุนแรงถ้าสมมติมันไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆแต่กับ Fast Up จะไม่ทำแบบนั้นเราชอบบรรยากาศทำงานแบบมีความสุขเรามี เค พี ไอ ให้กับช่าง
อืม
ว่าเนี่ยวันเนี้ยเรากำหนดงานแผนงานของเราเนี่ยเรากำหนดงานเท่านี้ถ้าเขาทำเสร็จก่อนกลับบ้านเลยไม่ต้องไปลากยาวไปจนถึงเช้าไปถึงห้าหกโมงเย็นเฮ้ยเสร็จละกลับเลยเพราะว่าเราแผนงานเราต้องการแค่นี้สวยงามที่สุดแล้วนอกจากจะรู้ requirement ของลูกค้าแล้วให้ลูกค้าพอใจแล้วเราต้องให้ลูกน้องสบายใจมีความสุขด้วย
แล้วก็มาถึงคำถามสำคัญที่ทุกๆวีคทุกคนจะรอฟังนะคะก็คือรายได้ค่ะพี่นัทอาชีพผู้รับเหมาเนี่ยมีรายได้อยู่ที่ range ประมาณเท่าไหร่คะ
อืมกำไรสตาร์ทอัพอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีเรื่องค่าดำเนินการเรื่องระหว่างทางที่เราจะต้อง support ให้ลูกค้าเช่น
อืม
ของผิดของเปลี่ยนเพิ่มงานขึ้น โอ ที เร่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ก็สุดท้ายแล้วตอนนี้กำไรสวยๆเลยเนี่ยนะคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราภูมิใจแล้วแต่ถ้าปกติหาได้ก็ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อยู่ราวๆนี้อืม
อืม
อืมค่ะ
แล้วเรื่องวันหยุดเนี่ยครับการเป็นผู้รับเหมาเนี่ยมีวันหยุดที่ตายตัวหรือว่ามีการแบ่งวันหยุดยังไงบ้างครับ
ผู้รับเหมาไม่มีวันหยุดครับงานต้อง on เจ็ดวันต่อสัปดาห์ถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงได้ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงผู้รับเหมาก็จะมีเทศกาลวันหยุดอยู่สองครั้งก็คือปีใหม่กับสงกรานต์บริษัทผมถ้าหยุดก็จะหยุดประมาณสัก
อืม
ยี่สิบถึงหนึ่งเดือน
แล้วอย่างนี้ต้องเรียนด้านไหนมาหรือมีใบ certificate อะไรที่จะทำให้เราได้เป็นผู้รับเหมาไหมคะ
คือมันคงต้องเรียนบ้างแหละก็เรียนก่อสร้างเรียนเขียนแบบเรียนอ่านแบบเรียนดีไซน์ก็ได้ทำได้หมดครับ
ทีนี้มาถึงคำถามท้ายๆของรายการนะคะอยากถามว่าพี่นัทเนี่ยมีคำแนะนำอะไรบ้างสำหรับโอเคหนึ่งเด็กจบใหม่หรือคนที่กำลังสนใจอาชีพนี้กับสองคือสำหรับตัว business owner เอง
สำหรับน้องๆที่จบใหม่แล้วก็อยากจะมาทำงานรับเหมา
อืม
งานรับเหมาเนี่ยเป็นงานที่อยู่กับปัญหาจงสนุกกับปัญหา จงรู้สึกว่าปัญหาที่มีคือความท้าทาย วิ่งชนเข้าไปแก้ไข โอกาสดีๆ ต้องมาพร้อมปัญหาเสมอ และเราเนี่ยเป็นหน้าที่ที่ไปแก้ปัญหาให้เขา เขาถึงจ้างเรา
นับว่าพี่นัทเนี่ยฝากข้อคิดอะไรดีๆให้พวกเราเยอะมากจริงๆในวันนี้ทีนี้คำถามสุดท้ายก็เลยอยากจะให้พี่นัทเนี่ยฝากร้านเผื่อใครสนใจแบบกำลังหาผู้รับเหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชิญพี่นัทฝากร้านได้เลยค่ะ
ครับผม งานด่วนงานไว งานรับเหมาตกแต่งภายในเรียกใช้ Fast Up ครับ
เอ้ เมื่อได้ฟังพี่นัทแล้วคือไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้รับเหมาแล้วนำไปใช้ได้จริงๆสามารถ apply หรือเอานำไปใช้ได้กับหลายๆธุรกิจเช่นกันนะครับ
ก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่นัทมากๆจริงๆนะคะสำหรับข้อคิดดีๆจริงๆบอกว่าแบบเออเป็นตอนที่ดีมากอีกตอนหนึ่งอยากให้ทุกคนได้ฟังถ้าชอบอย่าลืมแชร์นะคะ
ครับ สำหรับสัปดาห์นี้เราก็มีกรอีกเช่นเคยครับ ยามเหนื่อยล้ายอมแพ้และสิ้นหวัง ไร้พลังไร้ทางออกไร้จุดหมาย ค่อยๆคิดค่อยๆแก้และผ่อนคลาย จงสู้ตายเหมือนลุง คู่คนไทย ส่วนคนไหนที่ชอบรายการเราก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอ้ย
Subscribe
ได้เลยที่ Facebook และ Youtube ครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ